เครื่องมือใหม่ หน้าร้านครีเอเตอร์หรือ Videogram นะครับที่ Facebook ให้มานะครับเป็นเครื่องมือใหม่เพื่อทำอะไรนะครับเพื่อนๆอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลยนะหน้าร้านครีเอเตอร์นะครับหรือ Videogram นะครับเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับของ Facebook ที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อ ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้ใช้นะครับ ยุคที่วิดีโอ เป็นสื่อหลักในการขายของและการสร้างรายได้ โดยมี ที่มาที่ไปดังนี้นะครับ ที่มาของฟีเจอร์นะครับหน้าร้านครีเอเตอร์นะครับ Facebook นะครับสังเกตเห็นว่าครีเอเตอร์นะครับจำนวนมาก เริ่มใช้แพลตฟอร์ม เพื่อรีวิวสินค้า ไลฟ์ขายของหรือสร้างคลิปแนะนำต่างๆแต่ยังขาดพื้นที่ชัดเจนในการรวบรวมวิดีโอเหล่านี้ให้เป็น ร้านค้า จริงๆนะครับ จึงเปิดตัวนะครับ หรือ เปิดหน้าร้านครีเอเตอร์ นะครับเพื่อ อะไรนะครับ เพื่อให้ครีเอเตอร์นะครับมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับที่แสดงผลงานและสินค้านะครับในรูปแบบ คลิปวิดีโอ นะครับ สร้างโอกาสนะครับให้ผู้ชมนะครับสามารถติดตาม กดซื้อและสนับสนุนได้ง่ายขึ้นนะครับจากหน้าเดียว ที่หน้า Facebook ของเราเลยนะครับ สนับสนุนนะครับโมเดลการสร้างรายได้สำหรับครีเอเตอร์มากขึ้น เราได้รายได้ขึ้นนะครับเพื่อนถ้าใครได้ เครื่องมือที่มาก็ดีใจด้วยนะครับนะครับทั้งโฆษณานะครับและการตลาดนะครับแบบแนะนำสินค้านะครับและยอดเข้าชมนะครับโอ้การตลาดดีนะครับเพื่อนได้เงินเพิ่มนะครับใครได้มาก็ดีใจด้วยนะครับ ที่มาของคำว่านะครับ Videogram นะครับ Videogram นะครับเป็นคำที่ Facebook นะครับ ใช้เรียกรูปแบบวิดีโอแนวใหม่ ที่ออกมา เพื่อ ขายของโดยเฉพาะ นะครับ โดย Videogram นะครับจะมีการ แนะนำสินค้าอย่างชัดเจน นะครับ ก็ มีลิงก์ให้กดซื้อนะครับ หรือ เว็บขายของนั่นเองนะครับนะครับมีลิงก์แล้วก็เป็นเว็บขายของโดยตรงนะครับ มี เครื่องสร้างวิดีโอที่เหมาะกับการรับชม เร็ว ตัดต่อกระชับ และดึงดูดสายตานั่นเองนะครับ Videogram นะครับ จึงเหมือน การรวมคลิปรีวิวสินค้านะครับคอนเทนต์บันเทิงนะครับ เข้าไว้ในคลิปเดียวกัน นะครับ จุดประสงค์หลักนะครับของทั้ง2ฟีเจอร์นะครับ ส่งเสริมให้ครีเอเตอร์นะครับ สร้างวิดีโอที่ ขายของได้จริงนะครับ ลดข้อจำกัดของการ ขายของแบบเดิมๆนะครับ เช่น ไลฟ์จบไปแล้วนะครับ ไม่มีการรวบรวมวิดีโอไว้ในหน้าเดียว ขยายช่องทาง สร้างรายได้นะครับ ให้กับครีเอเตอร์นะครับ ในระบบของ Facebook โดยไม่ต้องออกไปใช้แพลตฟอร์มอื่น สรุปก็คือนะครับ เขาเปิดหน้าร้านให้เรา ขายของนั่นเองนะครับ เพื่อนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครได้มา ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนนะครับ จะได้ความรู้นะครับ จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ชอบกดไลค์อย่าลืมนะครับ กดแชร์หรือว่าบอกต่อเพื่อนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ